Gen C Reporter วันนี้ติดตามเรื่องราวการช่วยเหลือและแบ่งปันผ่านโครงการผักปันสุข จากเจ้าของหอพักในพื้นที่อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะคะ ติดตามกับนักข่าวพลเมืองนิสิตสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
ผักปันสุข อีกกิจกรรมมีส่วนร่วมของหนุ่มสาวนิสิตที่เช่าหอพักเอกชน ซึ่งส่วนใหญ่กำลังศึกษาในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นอีกแนวทางลดผลกระทบ ลดรายจ่ายด้วยการปลูกผักปลอดภัยไว้บริโภค ที่เจ้าของหอพักเห็นความสำคัญ และให้ใช้พื้นที่ว่างของหอพักร่วมกัน
นอกจากตู้ปันสุขเป็นสิ่งของแล้วใช่ไหมคะ ผักเราก็สามารถปันสุขได้เหมือนกันค่ะ โครงการนี้ทำขึ้นมาเพื่อน้องๆในหอ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกในหอค่ะ จะได้ทานผักที่สดใหม่สะอาดปลอดสารเคมี ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้น้องๆ เล็กๆ น้อยๆ ก็ตาม ก็ถือว่าดีค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มทัศนียภาพ ภายในหอให้เขียวสบายตาน่ามองด้วยค่ะ
ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของหอจริง ๆ เขาไม่จำเป็นต้องทำให้เราด้วยซ้ำแต่ว่าเขาก็มีน้ำใจที่จะทำให้ลูกหอของพวกเราได้อยู่แบบ เรียกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีอะครับ มีผักสดกินทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือและแบ่งปันกันแล้ว กิจกรรมนี้ยังสร้างการมีส่วนร่วมของผู้เช่าพักอาศัย ได้เรียนรู้การปลูกผักอย่างง่าย และเรียนรู้การรับผิดชอบร่วมกัน
พอเขาทำปุ๊บมันก็จะทำให้ลูกหออย่างเราอย่างเงี้ยค่ะมีความประทับใจที่ว่าเออเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำให้แบบลูกหอแต่ละคนอย่างเงี้ยค่ะมีกิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะพอมีคนเอามากินแล้วปุ๊บอ่ะก็ช่วยกันปลูกอย่างนี้นะคะถือว่าเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันด้วย
ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้นิสิตหลายคนต้องปรับตัวเรื่องค่าใช้จ่าย เพื่อลดภาระผู้ปกครอง ซึ่งการมีพื้นที่ส่วนกลางผักปันสุขให้ได้แบ่งปันกัน เป็นอีกกิจกรรมเล็กๆให้ได้เรียนรู้การนึกถึงผู้อื่น นักข่าวพลเมือง นิสิตสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รายงาน